ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Ep ที่สอง บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai sena merurājabala narajī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā jaya jaya varuṇṇamukhasātrā jaya jaya campādināgakulagandhakā jaya jaya gajagannaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī punasuddhi naradī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā jaya jaya dharaṇī santin sadā jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge jaya jaya varuṇṇayakkhe jaya jaya rakkhase surabhujatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirājasājjai jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro harindevā jaya jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato อายังมาลสาจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหติโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารสาจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหติโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารสาจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหติโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลสาจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสมหุตโตจะสุยิตังธัมมจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตัตเทปทาขีเน เตอัฏฐารธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทาสหสัพเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุจินสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเรปวัสสันตุวสังวสาวลาหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกาสาอาราเมตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเต ติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังตาวสาธาตุธรรมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรนติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนย ธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติธัมโมจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวะคะอตีตังนาวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะติตัมหินันตังอปัตตัญจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามุรุเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตปังโกนชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณจุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปะทวิงซึ่งแผ่นดินกริงขลังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตตังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาตถาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนกตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันตเรเทราจมชานวกาจภิกขโวสาลามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปีจันทสัมภวาสังเสตชาตาอัตโวปปติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสากโรนตุสังขยังท้าตุจิรังตตังธัมโมธัมมัทธราชปุคราสังโฆโหตุสมโควาอัฏฐายะจหิตายะจาอัมเหระกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาดังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุฒิภาวายาสัตตานังสมิตังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจารชังนิจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตันตุสัตตายาสีรังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกข์ โศก โรค ภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ